ซาลาเปา ตอนนี้ วันนี้เรามาเดินที่ตลาด จังหวัดร้อยเอ็ด โอ้ยดอกไม้สวยจังเลย นี่ไงปลา
ไข่ไงไม่ใช่หน้ามัน
มันบ่มีไข่ค่ะมื้อนี้ ปลาโลละร้อยสามสิบปลาซี่ค่ะมาตาเสอันนี้เด้อค่ะเดียว
อันนั้นผักอีหยังเอี้ย
อะไรลูกผักแดงโขมค่ะ
ไปแกงใส่ ไปออมใส่หยังเหรอ
กล่องละสิบบาท
เอก ปลานี่เหรอมั้ง
ไปออมใส่หยังอ่ะ
ส่วนมากเขาไปแกงไหมเขาไปแกงใส่
เอาสองตัว
งาม
เอาไปลวกก็ได้ตัวนี้ผัก
เท่าไรเนี่ยน่ะ
อันไหนลูกอันนี้อันนี้
ต้นเท่าไรเนี่ย
อันนี้เจ็ดสิบห้าค่ะ
เอาอีกตัวนึง หาไปอีกมันมีตัวมีไข่มั้ง
มื้อนี้บ่มีไข่มันมื้อนี้อึดช่วงนี้อึดไข่ไข่กับไข่น้อยๆเลยบ่เอามา
เอาตัวนี้เหรอ
แต่ว่ามันดีดีเด้
แล้วสิแถมให้
แต่บ่ตั้งแต่เราอยากลองกินเบิ่งเราบ่เคยกินมันอันนั้นสิบบาทสามอันยี่สิบห้า
อันนี้สิบบาท
กินเป็นไหมลูกลวกแล้วก็มี
โอ
นี่ด้อกอีหยังก็ดอกนะนี่ขาว
ย
อันดอกส้มจันทร์ค่ะ
ดอกชมจาน
กินเป็นไหม
ป้าดผักอันนี้เจ้าคืองามแท้
ห้าบาทเอาแม่เอารถให้พี่เสือขายสิบบาท
อ๋อโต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 
กินเป็น
เอาตีมั้งหนึ่งให้พักได้หนึ่งใช่ป่ะ
อันนี้คือตังค่ะ
ฮะ
ขายจะเป็นแค่นี้ไว้
นี่อหย่างเกือก
พริกป่น กินมะเขือ เอาอยากไปกินเลย
เขาจะเอาละติจะเอาละติ
มอ ดอกมันนะไปไหนเอาบ่
เออเออบ่บ่เป็นหยัง
ย้ายดอกจานเท่าไหร่
จานละสิบบาทค่ะ
เอาจานหนึ่ง
เดี๋ยวผักอันนี้ต้องให้ลวก
โอ้ยอยู่เฮียนมีอยู่นี่บ่เอาเอานั่นแหละเนี่ย
ติ
เอามาพักก่อน
เดียว
บอก
ปลาบ้านเฮาค่ะ
อ่ะ
ต้องหันแม่บ่เห็นน่ะเห็นบ่
หนูก็นั่งอยู่นี่ประจำค่ะเอ้ยที่ประจำวะ
บ่ยางไปหุ่นหรือบ่ยางมาเบิ่งเอา
เป็นปลาบ้านค่ะปลาบูเหมือนเมื่อกี้ว่าได้ปลาบูปลาคอมาเหมือนล่ะ
อันนี้ปลาขาว
อันนั้น
เออก็เดียวกันน่ะ
อันนี้เป็นปลาขาวอันนั้นปลาจอกเลยตัวเดียว
ก็คือเมื่อกี้นะ
ต้องเท่าใดนี่แม่ อ๋อ
อันนี้อะไรไม่รู้ หมูหนาว
หมูหนาวเออนี่นี่นี่หมูหนาว
ต้องกินแบบนี้ได้ป่ะ
มันก็อร่อยได้ล่ะเคยกินอยู่
แก้วมีกินเลยค่ะ มีเคียงข้างเพิ่นขันยา
เอาวะ
กินน้ำเหล้าอยู่กินจักโต อันนี้อหยังเกาะ
สดิ้งค่ะสดิ้งจิ้งหรีดแมงดาหอม
แมงสะดิ้งจิ้งหรีด
อันนี้ดักแด้นี่แมงดาค่ะ
อันนี้ทอดแล้ว
จ้ากินได้เลยจ้า
อันนี้คือเขาเขาจะกินได้เลย
จ้ากินได้เลยค่ะ
อ่า เอา อันนี้สามตัว เอาอันนี้ยี่สิบ อันนี้ก็กินได้เลยใช่ไหมแม่
กินได้เลยค่ะ
ต้องลองนะ
มันหอมบ่แม่กา
นี่นี่หอมค่ะซุ่มนี่หอม
อำเภอเพียง
ถุงเท่าไหร่จ้ะน่ะ
หนึ่งสุกแล้วหน่วยมันทุบแซ่บครับ
ถุงเท่าไหร่จ้ะแม่
สิบบาทครับ
ฮะ
สิบบาท
สิบบาท
โอ้ยซื้อไปให้อีแม่เนี่ยเปียงวะ
เอาไปไหม
เอาสองถุงโลด
หนึ่งสุกแล้ว ทุบแซ่บกันบักเสียครับมันเหนียวดีครับ
มีหน่วยมันบ่เนี่ยพ่อ
นี่หน่วยถึงหน่วยเลยครับ
พ่อสิเอาไปใส่นี่ เอาไปให้แม่ค้าหรือว่าอ๋อหาขาย อ๋อแล้วก็หาขายแบบนี้เลย
กำลังมานะมะ
อะ
มามาที่ซื้อให้
ไม่ไม่เป็นไรถือได้
ทอดปลาใช่ไหม
เสือเรางามงามเสือเราแม่
ใช่
พี่แม่เสือเรางามงาม
ได้นะคะ
แม่จะฟัง
จะบอกให้นะแม่ชอบเขาขอโตล่ะ
สีเลยนะ สีเลยนะคะ
นี่แหละพี่เห็นพี่มา
เอาแม่ค่ะ
โลจักบาทจ้ะเนี่ย
สองร้อยยี่สิบ
ฮะ
สองร้อยยี่สิบ
อ๋อ
แม่เห็นจะใส่
แม่
จะใส่ดีนะ
เหรอเหรอ
ใช่ดีค่ะงั้น
อ๋อต้องโกในตำนาน
สามสิบห้ายี่สิบบาทลูกสามสิบหกอะไรบอกคะจ้าสามห้าสามหกยี่สิบ
อีกกี่คิว
สามสิบสี่
ไม่อีกนั่นแหละ
อันนี้สี่เวียด
สี่สิบเอ็ด โอ้โห มีแต่คนซื้อเยอะแล้วเราจะได้กินไหม
แต่เขาแป๊บเดียว
สิบบาท ยี่สิบบาท
เอากาแฟกาแฟ กาแฟ
โอ้
ดอกไม้ไปปลูกค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้นจักบาทจ้ะเนี่ย
ไหนจ้า
กระถางจักบาทจ้ะเนี่ย
อันนี้บอกค่ะ อันนี้เจ็ดสิบบาทจ้า
จ้า อะ อันนี้ดอกอีหยังจ้ะเนี่ย
ต้นพุ่มเศรษฐีจ้า
พุ่มเศรษฐี
ค่ะ
เจ็ดสิบ อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
ร้อยจ้าให้ร้อยเดียว ด้งร้อนข้าวร้อยเดียว ด้งฝ่าห้าสิบ
พี่
ไหนไหน ใส่ทำโคมไฟ
อ๋อ เก๋ๆ
ค่ะ
งานเก๋ๆนี่ร้อยเจ็ดสิบ ทำไมคนหนาแน่นตลอดเลย
มาอีกว่าค่ะ
อ๋อทำไมตัวเองมีข้าวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะคะ ขอลายสวยๆนะคะแม่
อะไรเนี่ย ปลาปลาปลา อ๋อ จะได้ไม่ กินอันนี้
ไก่อบไหมคะ ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ
ไก่อบ เท่าใดจะแม่นั่น
ถุงละสามสิบลูกอันนี้ห้าสิบ
หอย
อันนี้สามสิบ อันนี้สามสิบมันบ่มีมันหายาก ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
ปลาร้อยเดียว
แล้วข่อยขายของว่าขายอย่าง
นี่นี่แม่นี่แม่
เอาผสมมา
เอาผสมผสมผสม
เอาผสมนะ ถุงเท่าไหร่
สามสิบบาท
แต่ตอนนี้บ่มีบักนัด
เฮ้ยรอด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 อาหาร
อันนี้มีบักนัด มีบักนัดนะ
มาอุดหนุนที่ร้อยเอ็ด ไหน ร้านแปดสิบบาทเหรอ โอ้นี่ร้านนี้มีไทย เออว่าหันซื้อบ่มี งามมาก พีกอยู่ข้างนอกข้างนอก
Did you get ready in the dark or something?
โอ้ยบรรยากาศดี
'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know? I see you.